ผัวฝรั่งยื่นคำขาด ถ้ายังส่งเสียลูกอยู่ เขาจะขอหย่า คือเป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่ เอ่อ เขียนมาเล่าให้ฟังนะคะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ฝรั่งคนนี้ส่งเสียลูกเขามาตั้งแต่ลูกเขายังเล็กอยู่ จนตอนนี้ลูกเขาก็โตพอสมควร อายุก็ ยี่สิบ ขึ้น ตอนนี้ก็ไปทำงานที่ไหนก็ไม่ประสบผลสำเร็จเนาะ ก็บ้านเราก็รู้อยู่นะ บางทีก็งานการมันก็หายากอะไรอย่างเงี้ย น้องเขาก็ยังส่งเสียลูกอยู่ ซึ่งลูกก็อายุ ยี่สิบ ขึ้นทั้งคู่ ก็ยังส่งเสียอยู่โดยที่น้องเขาเนี่ยไม่ได้ทำงาน ใช้เงินผัว คือสามีฝรั่งเนี่ยก็ เอ่อ ให้เงินใช้ทุกเดือนทุกเดือน ก็น้องเขาก็เจียดเงินตรงนั้นน่ะ เอาไปให้ลูกตัวเอง บางทีก็เดือดร้อน บางทีก็เอาค่ากับข้าวส่งไปให้ลูกบ้างอะไรบ้าง คือลูกทางประเทศไทยอะไม่เข้าใจ คิดว่าแม่มีเงิน ก็อะไรก็ได้อะ เอ่อ พอมีปัญหาปุ๊บก็แม่แม่แม่ ไอ้คนเป็นแม่น่ะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ คนเป็นแม่ก็อยากจะให้ลูกทุกอย่างนั่นแหละ อืม ตอนนี้สำหรับพี่นะ ปัญหาของน้องคือถ้า ถ้ายังส่งเสียแบบนี้อยู่ สามีก็จะ จะเลิกแล้วไม่ไหว เพราะว่าเขาก็ต้องรักตัวเองบ้าง เขาให้เหตุผลเช่นนี้ หนูขา หนูก็ต้องทำงานสิคะลูก คนไทยเมียฝรั่งที่เขามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ที่ลูกเขา เอ่อ อายุ ยี่สิบ กว่า สามสิบ เขายังซื้อรถให้ลูกเขา เขายัง เอ่อ ซื้อบ้านให้ลูกเขา หรือว่าซื้อที่ดินให้ลูกเขา หรือให้ของขวัญ เอ่อ สำหรับ เอ่อ หลานที่คลอดมาใหม่อะไร ส่วนมากเมียฝรั่งเขาจะให้กันเอง เขาจะทำงานหาเงินเอง เมียฝรั่งที่มาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย เขาจะไม่นั่งอยู่เฉยๆอยู่กับบ้านนะ อย่างหนูเนี่ยหนูอยู่กับบ้าน ฉะนั้นทุกอย่างหนูต้องแบมือขอเงิน ทุกอย่างหนูจะส่งเงินหนูต้องผ่านเขา ช่วยส่งเงินให้ฉันหน่อย เอ่อ เอ่อ ลูกฉันเดือดร้อนอันนั้นอันนี้ เมียฝรั่งที่เขาอยู่ต่างประเทศน่ะ เขาไม่ค่อยบอกสามีกันหรอกเรื่องแบบนี้ อืม ไม่ ไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนสามีดีก็โอเค อาจจะแจ้งลูก แจ้งสามีได้ว่า เออ นี่ฉันส่งเงินให้ลูกนะ ซื้อรถ ซื้อ ซื้อบ้าน หรือซื้อที่ดิน หรือว่า เอ่อ ของขวัญหลาน หรือว่าส่งค่าเทอมหลานอะไรอย่างงี้ ก็ ก็คืออันนั้นก็แล้วแต่นะ นี่ อันนี้พี่พูดในเมียฝรั่งอีก อีก อีกข้าง อีกคน อีกข้างหนึ่งที่ว่าต้องทำงานหาเงินแล้วส่งเสียเอง คนที่เขาทำงานหาเงิน เมียฝรั่งที่ทำงานหาเงินแล้วส่งเสียเองเนี่ย เขาก็ไม่ได้บอกสามีทุกอย่างนะ ว่าเออ นี่ฉันออกค่าเทอมให้หลานนะ อย่างนั้นนี้ เขาก็ไม่ได้บอกนะ ก็ว่า เออ มันก็เงินเราอะ เราก็ทำงานหาเงินอะ ส่งเสียครอบครัวของเราเองเงี้ย ส่วนเงินสามีเราก็ไม่ต้องไปยุ่งของเขา ส่วนมากเมียฝรั่งที่เขามาอยู่กันนานๆเนี่ย เขาจะทำแบบนี้นะคะหนู อย่างหนูเนี่ย หนู เอ่อ มาอยู่นานแล้ว ไอ้ที่พูดหนูเนี่ยก็คือ น้องเขาก็คงอายุใกล้จะห้าสิบแล้วคิดว่านะ เออ น้องเขาก็บอกว่าลูกเขาก็ยี่สิบกว่าแล้วประมาณนี้ แต่ว่าน้องเขายังส่งเสียอยู่ เพราะลูกยังไม่มีงานมีการทำที่เป็นหลักเป็นแหล่ง น้องขา ทำไมไม่ทำงาน อืม เมียฝรั่งที่ไหนเขาก็ทำงานกัน ถามว่าเมียฝรั่งคนอื่นเขามีปัญหานี่ไหม เขาก็มี อยู่ๆเราจะไปเกาะฝรั่งกินแล้วให้ฝรั่งส่งเสียให้ครอบครัวเราให้ลูกเรา จะลูกเราอายุยี่สิบกว่าแล้วงานการก็ยังไม่มีทำ ก็ยังจะต้องส่งเสียอยู่อย่างนี้ ฝรั่งเขาไม่ทำหรอกค่ะลูก อืม เขาไม่ทำ เพราะว่าฝรั่งนี่ ถ้าลูกอายุสิบแปดแล้วเขาก็ตัดละ คือไปทำมาหากินเอาเอง เธอจะเรียนไม่จบหรือยังไงก็แล้วแต่เธอละ หรือว่าเธอจะทำงานหรือเธอจะลำบากก็แล้วแต่เธอละ ให้ตัดสินใจเอาเอง ให้เลือกเอาเอง แต่สำหรับคนไทยอ่ะ ประคองลูก อยากให้ลูกได้ดี อยากให้ลูกมีอนาคต ทุกคนประคองลูกหมด อืม แต่ว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้ หนูก็ต้องดิ้นรนหางานทำเอง เพราะอย่างน้อยๆ ครอบครัวเราก็ต้องมี อย่าไปคิดว่า โอ๊ย เออ ฝรั่งคนนี้เห็นแก่ตัวลูกเราอายุ ยี่สิบ กว่าแล้ว แค่ส่งให้ลูกเรา ช่วยเหลือลูกเราแค่นี้ไม่ได้ แต่มันช่วยเหลือทุกเดือนไงคะลูก อือฮึ มันช่วยเหลือทุกเดือนไง มันก็ไม่ไหวไง อืม เขาไม่ไหวเขาก็ต้องมีอนาคตของเขา เขาก็อยากที่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ เขาก็แก่ลงทุกวัน ฝรั่งเขาก็แก่ลงทุกวัน เขาก็อยากมีเงินที่จะเก็บไว้ตอนเกษียณ เพื่อใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข ฉะนั้นเราอย่าเห็นแก่ตัวที่ว่าเอาเงินเราไปส่งเสียให้ครอบครัวเรา พอฝรั่งพูดว่าจะหย่าปุ๊บ เอ่อ โกรธ จะหย่าตามที่เขาว่า คือตกลงจะหย่า เครียด เออ คือจะหย่าเพราะว่าผัวดูแลไม่ดี คือถ้าหย่าไปจะกลับประเทศไทยเหรอคะ หรือยังไง ถ้าเกิดกลับประเทศไทย การลูกเราจะดูแลเราได้ไหมอะ เราอายุเท่าไหร่แล้วเราจะไปทำงานอะไรอะ ในเมื่อเราอยู่ตรงเนี้ย ค่าแรงมันสูงเนี่ย เราสามารถที่หางานทำได้ คนแก่ผู้หญิงไทยอายุ หกสิบ น่ะ เขายังทำงานกันเลย อืม แต่ถ้าไปประเทศไทยอะ คุณก็หางานลำบากแล้วนะ คิดดูให้ดี ถ้าเกิดว่าจะหย่ากับผัวด้วยเรื่อง เรื่องแบบนี้ วิธีแก้ปัญหามันง่ายนิดเดียว เราไปทำงานหาเงินส่งเสียของเราเอง เราจะไปอยู่กับผัวว่า โอ๊ย ไม่ต้องทำงานหรอก สามีเลี้ยงได้ สามีเลี้ยงได้ วันหนึ่งวันใดอะ ที่เขาหมดความอดทนอะ ที่เราจะต้องเลี้ยงลูกที่โตแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ภาระของเขาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเขาหย่ากับเราเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่ความผิดเขานะ ความผิดเรานะ ฉะนั้นพี่ถึงได้บอกไงว่าเมียฝรั่งที่มาเนี่ย ถ้าที่มาต่างประเทศ เอ่อ มีเงิน มี มีรถใช้ มีอะไรใช้ เอ่อ ผัวฝรั่งตามใจทุกอย่างอย่างดี แต่วันหนึ่งวันใดที่เขาเลิกตามใจเรา เลิกส่งเสียให้กับทางครอบครัวเราเนี่ย มันก็ต้องมีลิมิตจำกัดนะ ถึงเวลานั้นน่ะ เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้ แค่ทำงานน่ะ อยู่ประเทศไทยเราก็ต้องทำงาน เราอยากสบายเราก็ต้องทำงาน สบายคืออะไร สบายคือว่าไม่ต้องทำงานเหรอ มันก็ไม่ใช่นะคะทุกคน สำหรับพี่ พี่คิดแบบนี้ เอาน้องๆคนไหนคิดแบบไหนก็ เอ่อ แจ้งมานะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์มาแนะนำน้องเขาหน่อย คือตอนนี้เขา คือเขาไม่เคยทำงานเลย เขามาอยู่ต่างประเทศเขาไม่เคยทำงานเลย ก็เขาความคิดเขาก็คิดแบบนี้ แล้วก็เขาอยู่ในกลุ่มของ เอ่อ เพื่อน เอ่อ ของเมีย เมียฝรั่งที่แบบว่า โอ้ ผัวฉันรวย ฉันไม่จำเป็นต้องทำงาน ฉันจะเอาเงินเท่าไหร่ก็ได้ แต่พูดเรื่องจริงนะคะ เอ่อ บางครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องจริง เมียฝรั่งบางทีก็โกหกกันเอง อือฮึ สร้างความฝัน สร้างมโนเอาเองโดย โดยที่ตัวเองคิดไปเองพูดไปเอง แล้วก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนมีเรื่องอยาก อยากอะไร เรื่องอะไร อยากจะให้พี่เล่าต่อให้กับ เอ่อ คนเมียฝรั่งคนอื่นๆได้รับฟัง แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ แล้วก็เป็นประสบการณ์ของน้องๆหลายๆคนที่อยากจะให้พี่เล่าต่อ ก็สามารถ เอ่อ เขียนมาได้ในช่อง ช่องดำนะคะ พี่มีช่องทั้งช่องแดงช่องดำ พี่มีสองช่อง ฉะนั้นเขียนมาติดต่อมาได้ทางช่องดำ แล้วก็เขียนเรื่องของน้องมาได้เลย เพราะว่าพี่ถ้าเกิดเรื่องไหน เอ่อ ให้เล่าต่อก็เขียนมาบอกด้วยว่าให้เล่าต่อเนาะ เพราะว่าพี่ก็จะได้เล่าต่อให้ แต่ถ้าเกิดเรื่องไหนไม่อยากให้เล่าต่อก็พี่ก็ไม่ได้เล่าต่อนะคะทุกคน เอ่อ ก็ตามนี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ก็เรื่องนี้ก็เป็นประสบการณ์หนึ่งของเมียฝรั่งที่ไม่เคยทำงานเลยนะคะ สวัสดี